หนึ่งเขาเพิ่นเฉพาะของเพิ่นอาจารย์มงคลเอาเฮามันเสาหลายเลยมาแต่งเป็นหินหน่อยใส่ เก็บเสาให้เป็นโพรงทำได้หลาย
โอ้ยคนคิงดู
กำลังขึ้นอีกพระท่านเห็นแล้วกำลังเก็บมันต้องเก็บอีกหลายพื้นกับพระท่านได้ปู
อาจารย์สามี
ออกแบบเองไปเก็บเอง
ผม
จ้างสร้างจ้างสร้างเสามันก็เข้าบ่มีเงินจ้างเนี่ย เนี่ย สร้างไปจ่าย
เป็นที่เกิดโดนครับ
มองได้พระท่านเกิดพระท่านแล้วก็ขึ้นลงปูนตอนนี้ ข้างนอกนะโต๊ะไม่อีกข้างนี้ก็โต๊ะไม่ทำมันเป็นหลายเป็นรายละเอียดขึ้นไปกับเขาที่โลกที่เลยเขาทุกอย่าง มันต้องลงไป ติดหินเปิดแล้ว
โอ้นี่
หน้ามันฝนตกเลยไหลสีหน้ามันไหล หาเขาไปหาปลาตรงนี้ อาหารปลา เอาหางปลาที่ละ นั่นหน่อยเอาหางปลาที่ละเอาไปขึ้น ขึ้นต่อไป ตักตักไปตักเนี่ยนี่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 เอาเอาไปนี่นี่ เฮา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 ใส่ความเพียรของเฮาเอาเพราะว่าเฮาคนบ่หลายเฮาก็เฮ็ดเฮาก็แต่งของเฮาเองไปเนี่ยหลวงพ่อกำลังไล่เก็บกำลังไล่หินย่อยพอหลวงพ่อบ่ได้เรียนมาไงเข้าใจบ่
ครับ
เฮาลองผิดลองถูกเหมือนหินย่อยแต่ก่อนหลวงพ่อเคยเอาผ้านี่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 เอาผ้าจีวรเอาผ้านี่มาเฮ็ดเป็นหินบานปูนมันบ่เกาะไงเข้าใจบ่ เมื่อปูนมันบ่เกาะปั๊บเลยเฮาสิเฮ็ดจังได๋นอคิดหาวิธีเพราะว่าเฮาบ่ได้มีเฮาบ่ได้มีหลักการ พอพอมาคิดว่าไงเอ้า ลองเอาสแลมบานสแลมขาดเฮามันหลายไง ตีปูนนี่เราสแลมลงจุ่มเอาสแลมขึ้น แล้วก็ จับเอาเอาใส่ปูนขึ้นเราขึ้นไปติดนะเอาตะปูตอกติดเอาปูนโอบมันเลยย่อยอย่างสิวันมันจะแข็งคือปูนเลยบัดนี้ในคางเจ้าจับบางที่นั่นอยู่คางนั่นมันได้แข็งมาเลยเห็นบ่ เออคันผ่ามันจะปูนจะแตกออกไงผ่าทางในเห็นบ่
มันเลย มันเลยคือธรรมชาติเนาะครับพระอาจารย์เนาะ
เนี่ย เพราะว่า ห้องนี้จะให้เป็นเป็นห้องเฮ็ดพยายามเฮ็ดหินย่อยห้องนี้ ก็สิมีประตูมิติเข้าไปอีกเป็นสั้นมันล็อกอีกโยต้องใช้เวลาจักหน่อย เออค่อยเฮ็ดทำไปเพราะว่างบเขามันบ่หลายเขาบ่มีงบอาศัยญาติโยมเพิ่นมาทำบุญเอา เออเพิ่นมาซอย ปูนหาสอบสิบสอบแล้วแต่เพิ่นไปเขาก็ได้เฮ็ดนะเพราะเขาบ่มีหลักเจ้าภาพเป็นตัวหลักให้เฮาเฮาบ่มีเฮาเฮาเฮ็ดได้ แห้งของเฮาเองอ่ะ เจ้าพญานาคสิคันเฮาจ้างสร้างมันก็แพงไงแต่ว่าคันเฮามาปั้นเองมันก็เซฟค่าใช้จ่ายตัวนี้ลงไปหลาย ถ้านี่ละคนงานเนี่ย ลูกพระลูกเณรนี่ดิลุยกัน
ก็ยังรับบริจาคปูนอิหยังอยู่เนาะครับ พระอาจารย์เนาะครับ
แม่น เป็นปูนเป็นหยัง
ห้าสอบสิบสอบเนาะ
แล้วแต่เพิ่นมันศรัทธาเพิ่นอยากซอยปูนสอบสองสอบเขาบ่ได้ว่านะ
ครับ
เพิ่นมาเห็นเพิ่นอยากทำบุญก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นมาชมมาซื้อก็แล้วแต่เพิ่นเฮาก็บ่ได้ว่าน่ะนะ
เฮา เฮาเฮาสิเน้นเป็นปูนยี่ห้อหยังบ่ครับพระอาจารย์
ปูนตอนนี้ตอนนี้เอาปูนเสือเพราะว่าการที่เฮาใส่ปูนเสือนี่เพราะว่า มันบ่แพ้น้ำยามันบ่แห้งคือปูนเจ้าอื่น
อ๋อ ใส่ปูนเสือเนาะ
แม่นปูนเสือนี่ปูนเสือซุปเปอร์จังซี่ล่ะ
ครับ
แม่น
อืม
แต่ว่าปูน ไอ้ตัวนี้เป็นปูนกาวสั่งจากโรงงาน
ถุงละร้อยกว่าบาทเนาะพระอาจารย์เนาะครับ
แม่นแม่น ปูนปูนถุงละร้อยร้อยห้าสิบแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วหินอ่อนตะปูพื้นนี่โลกหินอ่อนมันจะสวยบัดนี้จะเย็นคือเขามาถอดรองเท้าข้างนอกข้างในบ่ให้เฮ็ดหยัง มันจะเอาช่วงให้เป็นธรรมชาติของมัน ไล่ข้างนอกกันยังแกะว่าท่านแล้วจะรอดเจดีย์ ไปสุก
เฮาสร้างมาจักปีครับพระอาจารย์
หลวงพ่อเฮ็ดเริ่มเริ่มว่างฐานว่างข้ามนี่ เก็ดปีนี่
เจ็ดกับปีนี้
แมน ปี เพราะเขาบ่มีเครื่องจักรกลหนักนะเอาก็ไม่ใส่
อีกสองปีสิบ่แล้วบ่
อีกสองปี ก็คือสิแล้วอยู่
ครับ
อีกสองปีสิให้มันแล้วหลวงพ่อตั้งใจอยู่สิให้มันแล้วให้
คันญาติโยมมาเบิ่งมาแยงแฮ่งมาค้ำแฮ่งสิไวกว่านั้นเนาะ
อาจารย์โยมเพิ่นมาแต่ว่าตอนนี้คือคือเขาบ่เปิดนะมันก็เขาปิดอยู่
ครับ
เขาบ่ทันเปิด เฮ็ดงานอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันอยู่ ใช้เวลาอีกนิดหน่อย
ครับแม่นอยู่ดอกครับอาจารย์ครับ
อดเอา แต่ว่าตรงนี้มันจะมีพลังดี
งามงามเป็นธรรมชาติดีครับ
เพราะว่านี่พลังงานเพิ่นจะหลาย บาดจะเห็นรูปเหมือนครูบาอาจารย์นี่มันรูปเหมือนหลวงปู่มันหลวงปู่ลาหลวงปู่ชาหลวงปู่ขาวรูปเหมือนเพิ่นอ่ะเหมือนเพิ่นนั่งภาวนาตามธรรมไหม
ครับ
มันสอบ ตั้งเฮ็ดรูปเหมือนครูบาอาจารย์
ตามซอกตามมุมเนาะ
แม่นรูปเหมือนครูบาอาจารย์นะคนมากราบสักการะบูชา เหมือนกับเพิ่นภาวนาตามธรรมไหม
ครับ
เฮ็ดรูปเหมือนเพิ่นหินย่อยลงมาใส่เพิ่นเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะ
ชื่อว่าวัดหยังครับพระอาจารย์หรือยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่
วัดป่า สำนักสงฆ์ก็
สำนักสงฆ์
ก็วัดป่าพุทธบาทภูดิน
วัดผา
วัดป่า
วัดป่า
พระพุทธบาทภูดิน
พระพุทธบาทภูดินอำเภอหยังครับพระอาจารย์
แมน บ้านทรายมูลอำเภอ
บ้านทรายมูล อำเภอพิบูล
พิบูล แมน
ครับผม
เขตนี้คือที่มีแตนีละบ้าง
นานาซีแมนครับ <laughs> ครับ
เนาะ เขตนี้มีแตนีละเฮ็ดจังซี่ เออเขตนี้ ดามาล่ำกันก่อนละ มาล่ำละ สาวน้อยเป็นแค่